อ่าเดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ กดปุ่มนี้นะครับ นี่ปุ่มนี้ขึ้นเลย นี่ แล้วก็บังคับแค่นิ้วเดียว เนี่ยเดินหน้าถอยหลังได้เลย แต่ว่าถ้าเราจะโยกการบังคับเราสามารถนี่ครับ ยกขึ้น ดึงลง เดินหน้า เห็นไหมครับ ถอยหลังก็ดึงลงอย่างนี้ปื๊ดเดินหน้าอย่างนี้โอ้โหง่าย ง่าย หมุนได้นะ เดินหน้าได้อย่างนี้ หมุนได้อย่างนี้ เดี๋ยวจะให้มันตีลังกาได้ด้วยนะ ตีลังกาต้องใช้พื้นที่นิดนึงครับ กดปุ่มทางขวา แล้วก็ ยกขึ้นฟับโอ้โห มองเห็นไหมเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะ เดี๋ยวกดปุ่มทางขวานะครับ แล้วมันจะส่งสัญญาณนะ วับพอ โอ้โห ง่าย สนุก เดี๋ยวบินให้ดูครับ เดี๋ยวนะ บินนิ่งๆเลย นี่ดู เห็นไหมฮะ หมุนได้นะ นี่ เดี๋ยวฮะ ไม่ยาก ไม่ยาก โอเค เดี๋ยวจะลงจอดนะครับ ตอนนี้จอดอยู่กับบาง เล็งที่จอดก่อนนะ น่าจะ โอเคแล้ว เดี๋ยวเรากดปุ่มตรงนี้นะ ปุ่ม ปุ่มเนี้ย แล้วก็ลงจอดเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจอดหา หาที่ landing สวยๆก่อน นะ ปุ่มเดียว นี่ฮะ ตกลงแล้ว เรียบร้อย ดับเองด้วย ไม่ได้กดอะไรเลย โอเค เรียบร้อย ขอบคุณมากครับ